นี่ทุกคน นอกจากจะให้นับเงินให้แล้ว ยังให้เขียนหน้าซองให้ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปทำบุญกับพระอาจารย์พรุ่งนี้นะคะ ก็
พ่อเขาบอกเท่าไหร่สามพันเอสาม
สามหมื่นสองพันบาทค่ะ รับเป็นเจ้าภาพทั้งหมดทั้งสิ้นเลยหนึ่งคืนนะคะ ดิฉันพร้อมครอบครัวและทีมงานค่ะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นการทำให้พระอาจารย์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ เราก็โตมาก็เห็นพระอาจารย์ตั้งแต่เด็กแต่เล็กเลยอะหมายถึงเราอะนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ทำให้ท่านไปท่านก็เป็นอดีตขัววัดนะคะไป น้ำจิตน้ำใจนะคะทุกคน ถือว่าเป็น นี่อ่ะเออนะ และทีม งานนี่คุณแม่เขาก็มาให้นั่งให้กำลังใจลูกเขยเขานะคะเออ
นี่ครับ
คุณแพรรี่ ไพวันพร้อมเอออันนี้ผ่านอ่ะ
ได้ไหมครับ
เอาเอาเอาปัจจัยใส่ด้วยอันไหนที่นับไปแล้วเมื่อกี้อันนี้ป่ะ อันนับอีกทีหนึ่ง
เอา
นี่ดูลูกเขยนะลูกเขยเขาเป็น อันนี้นะ
หนึ่งครับ
ก็ทำบุญกับท่านไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน เราทำบุญไป
สามสองครับ
สามหมื่นก็นั่นแหละอานิสงส์ก็จะทำให้เราแบบ
อืม
มีกินมีใช้มากขึ้นนะคะเพราะว่าเราขยันหา นี่เห็นไหมคะ ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตเสมอต้นเสมอปลายนะคะหัวใจเศรษฐี
อืม
เนี่ยก็ทำบุญให้ด้วยผลบุญนี้ให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงอ่ะฝากโรคภัยไปกับพระอาจารย์ด้วยนะคะไหนๆพระอาจารย์ก็เอาไปแล้ว
อืม
หนูฝากมะเร็งไปอีกสักโรคนะอาจารย์นะ
เฮ้ย
<laughs> ก็ทำไมอ่ะก็อาจารย์เขาก็เอาไปหลายโรคก็ฝากมะเร็งไปกับอาจารย์ด้วยไปทีเดียวกันเลย
อ่า อืม
แม่หนูยังไม่พร้อมจะไปค่ะอาจารย์
อ่ะยะทาเอาไม่ต้องเหรอ
<laughs> ไม่ต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> อธิษฐานไปอธิษฐานยังอธิษฐานเลยอ่ะตัวเองนั่นแหละไป อ่ะอธิษฐานไปให้โรคภัยไข้เจ็บ อะไรก็ว่าไปทำบุญต้องอธิษฐานนะคะไป เออ เราทำด้วยเจตนาที่ดีการอธิษฐานก็คือการส่ง ส่งเจตนาที่ดีนะคะในการทำทาน นะคะไป โอเค อ่ะ ขอให้ขายข้าวได้ หนึ่งหมื่นตันในปีนี้
สาธุอุ้ยได้อีกน้อยไป
เอาน้อยเหรอ <laughs> กี่ตันล่ะ
สาธุขอแบบสักสามหมื่นไป
โอเคเออ
อุ้ยน้อยไป
<laughs> นี่เริ่มโลภมากแล้วเริ่มค้ากำไรแล้วนะทำบุญเขาอย่าไปเก็งกำไรเกินไปเอออ่ะโอเค
สา ธุ ขอให้ทำมาหาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ทุกคนลายมือสวยมาก
มีแต่คนรักมีแต่คนชอบเป็นที่รักของทุกๆ
แค่นั้นพอ
เออเออ
คนและขออย่าให้วีนมากนักเลยคนบางคนสาธุ
อ้าว ไอเดี๋ยว
อ่ะ
โอเค
เออ
ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ